ช่วงนี้จะพาไปติดตามการเดินหน้าขจัดปัญหาโพงพางลอบพับที่ทะเลสาบสงขลาค่ะ ซึ่งศรชลนะคะเดินหน้าขจัดปัญหาโพงพางลอบพับทะเลสาบสงขลา ยึดโยงแผนความมั่นคงแห่งชาติปี 2566 ถึง 2570 เน้นย้ำปฏิบัติตามพรบอุ้มหายค่ะ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชล จัดการประชุมคณะกรรมการบริหารศรชลครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 โดยมีพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ และรองผอ.ศรชลเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารศรชล ผู้แทน 7 หน่วยงานหลักในศรชล ประกอบด้วยกองทัพเรือกรมเจ้าท่า กรมประมง กรมศุลกากร กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กองบังคับการตำรวจน้ำ และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมประชุมณโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา การประชุมศรชลสัญจรครั้งที่ 2 จัดขึ้นในพื้นที่ศรชลภาค 2 ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบบริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนล่างกว่า 100,000 ตารางกิโลเมตร และชายฝั่งทะเล 5 จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส โดยก่อนการประชุมได้มีการตรวจติดตามการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมาผ่านบูธนิทรรศการ
พร้อมกันนี้ในที่ประชุมได้หารือในหลายวาระอาทิการนำนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ซึ่งกำหนดไว้ในนโยบายและแผนความมั่นคงที่ 4 การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีศรชลเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักมาเป็นกรอบในการจัดทำแผนและแผนงบประมาณของหน่วยเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้นโยบายและแผนรวมทั้งขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกลยุทธ์ของนโยบายและแผนความมั่นคงมากำหนดแผนงานโครงการงบประมาณในการให้บรรลุเป้าหมายผลสัมฤทธิ์และตัวชี้วัดเนื่องจากในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาศรชลตรวจสอบพบการใช้เครื่องมือประมงที่ทำลายล้างและผิดกฎหมายในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจำนวนมากเช่นการใช้อวนรุนการใช้สารพิษเบื่อปลาการใช้ไฟฟ้าช็อตปลาลอบพับอีกทั้งมีการติดตั้งเครื่องมือประมงประจำที่ประเภทโพงพางใส่นั่งอย่างหนาแน่นส่งผลให้ปริมาณและชนิดของสัตว์น้ำในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาลดลงอย่างมากกีดขวางทางน้ำและทำให้ทะเลสาบตื้นเขินเร็วขึ้นนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเครื่องมือประมงในบริเวณที่ไม่อนุญาตเช่นเขตร่องน้ำการเดินเรือทำให้การจราจรทางน้ำในการเดินเรือเข้าออกประสบปัญหาดังนั้นจำเป็นต้องมีการแก้ไขปัญหาทั้งระบบครับ
นอกจากนี้ยังมีการหารือถึงแนวทางการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ.
2565 ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้มีหนังสือแจ้งแนวทางการปฏิบัติที่ส่งผลกระทบให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย รวมถึงศรชลต้องดำเนินการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะจับและควบคุม จนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัว เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างสุจริตและเป็นธรรม
อีกทั้งเสร็จสิ้นการประชุมครับได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน MOU ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่าง 7 หน่วยงานหลักของศรชล เพื่อให้การดำเนินงานในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อสถานการณ์ครับ